โอเค เกิดฝั่งม้าหมุนหมุนไม่ได้
ยังไม่เห็น Hunter ครับ
โอเคฝั่งนี้มี
Hunter พายน้ำ เห็นแล้ว อยู่ตรงรถไฟสถานีหนึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นักบวชหญิง
เอ่อน้องน้องขึ้นไปเปิดเปิดเปิดไฟให้เราเล่นได้นะรถไฟอ่ะ
นั่นไง เล่นแล้วล่ะ
โอเคไปขอนั่งด้วยขอติดรถไปด้วยโอเค
Hunter ตามมาแล้ว พุ่งมาแล้ว
รอบนี้ต้องเล่นให้คุ้มนะพวก
มาแล้ว Hunter มาแล้ว มาระวังระวัง เครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วนะ
ฮันเตอร์
เอือก มีคนซ่อมอยู่ อุตตะ วิวงน้ำเยอะ
โอ้โหมันหลายใจจริง
น้องบอกว่าวันนี้ไม่น่าได้เล่นแล้วครับ เครื่องติดติดดับดับๆครับผม ไว้เจอกันพรุ่งนี้ได้ครับผม ขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันครับวันนี้
ๆฮันเตอร์ขึ้นตามมาหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
ตายละ กลัวแล้วฮะอุ้ยตรงนี้มันสามารถโดดลงได้เลยนะ
อยู่ตรงไหนเนี่ย แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
สถานีหนึ่งค่ะ
ขอบคุณน้องนะโมครับผม สำหรับการกด live stream ครับ
โอ้โหโดนละ
ตรงนั้นสถานีหนึ่งเหรอ
โอ้โห โดนสถานีหนึ่งเลยสี่เครื่องเต็มเต็มโอ้โห
ไม่เต็ม
แป๊บเดียวไอ้ก็ได้เดินผ่านมาเปิดเอ่อปิดไฟให้ด้วยดักวิ่งรถไฟไป
ด้านโน้นซ่อมอยู่หนึ่งเครื่อง ช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว ไม่มีใครช่วยจริงอะเนี่ย ต้องออกตัวแล้วถ้าจะช่วยอะ ฮันเตอร์เห็น
เขาเย็นช่ำ
ไม่ทันแล้วล่ะแบบเนี้ย
ทันเฟด
ไม่ทันได้ยึกยักอะ ไม่ทันครับ ขอ
ไม่ทันเฟดด้วย
ใช่
รอก่อนแป๊บนึงก็ได้ไหนๆก็มาเลยละ
เลยเฟสแล้ว ไฟปิดให้แล้ว ด้านโน้นเหมือนมีคนเก็บเครื่องอยู่ป่ะ ไม่ได้คอกันไม่รู้ว่าน้องจะไป ด้านโน้นเครื่องโน้นมีคนเก็บหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> สี่สิบหก
อ๋อ หลุดแล้วค่ะหลุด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 แล้ว
อะไรหลุดครับ
หลุดจากฮันเตอร์
ผมอยู่นี่ ตั้งใจไปมาหาผมก็ได้ เดี๋ยวผมไปช่วยเอง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ผมน่าจะเสร็จทีหลังนะ ไปรอหน้าประตูเลยก็ได้มั้ง
เรื่องตรงนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
แปดสิบกว่าครับ
โอเคตอนนี้ก็เก้า
ไม่น่าตามมาเลยลืม
ปั่นให้เก้าเก้าแล้วค่ะ
อาจูด อุ้ย ดีนะฮันเขาไม่ ไม่ตี ถ้าฮันตีนี่ล้มให้ตาแดง
ฮัน ประตูกำลังเปิดค่ะ
ฝั่งไหนครับ ฝั่ง
ฝั่งฝั่งสถานีหนึ่ง อุ๊ยน่าจะไม่ทันค่ะ
งั้นหนีขึ้นรถไปเลยครับ ประตูอีกฝั่งน้องน้ำหอมเปิด เปิดอยู่
ไม่ได้ไม่ได้มัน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 ขวางไว้
เดี๋ยวผมไปเปิดให้ถ้างั้นรอแป๊บหนึ่ง ขึ้นรถได้ไหม
น่าจะไม่ได้อะค่ะอืมรอบนี้ไปแล้วเปิดพี่หนีเลยก็ได้
ลุกให้ได้
ยื้อให้ยื้อให้นิดหน่อย
ไปครับผม
โอเคประมาณห้าสิบแล้วค่ะ
เขากำลังกลับ
<laughs> อย่าเพิ่งเดิน
เขากำลังกลับ
อุ้ยกลับมาโอเคจับอุ้มแล้วค่ะ ตอนนี้ลังเลอยู่มันจะเอาหรือไม่เอาโอเคสรุปจะ ได้ไหมอ่ะ
น่าจะได้นะ
ตะกี้เกือบอ่ะอืมเกือบลุกได้ถ้าลุก
คนอื่นเป็นไงบ้างเนี่ยออกแล้วนะไม่รู้เหมือนกันคนอื่นน่าจะออกได้แล้วล่ะ